ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังเป็นสิ่งที่ลึกลับต่อเรา ยังทำให้เราเป็นคนโง่ ต่อสิ่งเหล่านี้อยู่บ่อยๆ ปัญหาย่อมจะเกิดขึ้น เมื่อเราทำผิดต่อสิ่งเหล่านี้ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีไว้สำหรับติดต่อกับสิ่งภายนอก ตาสำหรับติดต่อกับรูป หูสำหรับติดต่อกับเสียง จมูกสำหรับติดต่อกับกลิ่น ลิ้นสำหรับติดต่อกับรส กายสำหรับติดต่อกับสิ่งที่จะมาสัมผัสที่ผิวหนัง ใจสำหรับจะติดต่อกับความ รู้สึก ที่เกิดขึ้นในใจ ทีนี้อยากจะ อธิบายซะเลยว่าอายตนะภายในคือสิ่งสำคัญที่สุด ข้อนี้หมายความว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นที่ตั้งแห่งปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราควบคุมอายตนะภายในนี้ไม่ได้ ก็จะต้องพ่ายแพ้และเป็นทุกข์ถึงที่สุด